ผมไม่เคยคิดนะครับว่าชีวิตผมจะต้องเจอเหตุการณ์นี้ หายใจเข้าไม่ได้ หายใจออกไม่ได้ ใจเกือบขาดตาย หมดสติครับ เมื่อฟื้นมาแล้วถึงจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเส้นเลือดโคโรนารีหรือเส้นเลือดหัวใจตีบ เลือดหนืดไขมันอุดตันในเส้นเลือด เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอ หัวใจก็เลยไม่มีแรงบีบน้ำออกจากปอด แค่นั้นเองครับ เกือบตายเฉยเลย เกิดขึ้นประมาณสี่ครั้ง ความรู้สึกโลกหมุนบ้านหมุน มันไปของมันเองแล้วควบคุมยังไงก็ไม่ได้ มันไปล้มฟาดไปเลย นี่คืออาการที่เขามาเตือนแล้ว สี่ห้า ครั้ง ไม่เคยสนใจ จนกระทั่งวันที่หายใจเข้าไม่ได้ออกไม่ได้นั่นแหละครับ ใจมันจะขาดแบบเห็นประตูนรกเลยครับ ตีบแตกตันอัมพฤกษ์อัมพาตก็คือไขมันนี่แหละครับ ตรงนี้คืออาการที่น่ากลัวสำหรับทุกคนนะครับ และมีโอกาสที่จะเกิดได้กับทุกคน อย่าประมาทครับ เราอย่ารอให้วันนั้นโอกาสนั้นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับเรา มีวิธีป้องกันง่ายๆ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หกเดือน ไม่เคยมีอาการบ้านหมุนอีกเลย ผมรอดชีวิตและมีสุขภาพกลับมาดีเหมือนคนหนุ่ม นี่คือทางรอดของคุณครับชื่อเสียงที่ผมสร้างมาในวงการบันเทิงและในประเทศนี้ สี่สิบเจ็ด ปี ถ้าผมจะเอาชื่อเสียงเหล่านั้นมาเพื่อแลกกับเงินค่าจ้างมาหลอกประชาชน ผมไม่ทำครับ กี่ล้านก็ไม่เอาครับ นี่คือประสบการณ์จริงในชีวิตของผม ซึ่งไม่จำเป็นต้องมาหลอกขายท่านหรอกครับ